เฮ้ยอยากเล่นประโยชน์อ่ะ
ลองนี่สิอินทผลัม
กินแล้วมันดีไงอ่ะ
ก็เป็นอย่างนู้นไง และก็เป็นอย่างนี้ และก็เป็นอย่างนั้น
อ๋อกินแล้วมันดีอย่างนี้นี่เอง
รู้ยังว่าดียังไง เอ้า
ต้องนี่สิไฟดาอินทผลัม
เป็นอะไรครับ
ร้อน
เป็นอะไรเนี่ย
หิวน้ำ โอ้
อ่ะลองนี่ดู
งั้นลองนี่ ร้านชาหอมของเรายินดีให้บริการทุกท่าน ด้วยชารสเลิศที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ ท่านสามารถเลือกทานได้ที่สาขา ซอยรามคำแหง 53 ซอยรามคำแหง 59 และบิ๊กซีอ่อนนุช ร้านชาหอมชงด้วยใจหอมทุกแก้ว
รับอะไรดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง
ได้เลยครับ บังก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่ง
โอเค จัดไป
ไฮโซอ่ะ ว้า อร่อยมาก
ร้านน้ำใสโซพร้อมบริการทุกท่านโดยรสชาติที่ถูกลิ้น
และราคาที่ถูกใจ